คือได้เดียว
คือหยัง
ห่มผ้าเขาคือเจ้าคุณคือเจ้าขอกไปจั่งซั้น
คือหยังก่อ
คือเจ้าคุณ อนาคตให้ได้เป็นเจ้าคุณเด้อ
โอ้ยอย่าเป็นเถาะมันยาก เป็นพระธรรมดาดีแล้ว
สิไปอยู่วัดสร้อยทองแล้ว สิได้ไปเป็นเด็กกรุงเทพ โอ้ คนเมืองหลวงหน้าตาจั่งซี้บ่ สิได้เป็นคนกรุง
หล่อกว่านี้ หล่อกว่านี้
สิได้ไปอยู่กรุงเทพแล้ว โอ้ หน้าตาสดใส โอ้ย จั่งใดน้อหมอแคนสมศรีสิ สิอยู่กับไผน้อบัดนี้
สมศรีได้สีทน
เออ หมอแคนศรีทน
หมอแคนไอติมนำ
สิเป่าแคนให้ไผฟังน้อ
หมอแคนไอติมนำ
เออ หมอแคนศรีทน หมอแคนไอติม สิเป่าแคนให้ไผน้อฟังบัดนี้
มือกลองบ้านยางน้อย มือกลองบ้านยางน้อยบ้านเกษมสุข
งัวป่าสิเข้าเมืองเด้บัดนี้ ไปอาบน้ำประปาเมืองจักหกปี
ขาวจั๊วะ ปานหยวกกล้วย
ลบมาให้อ้วนคือมหาเชนเด้อ
อ้วนบ่จื่อบ่ได้
ให้อ้วนคือเลา
เดี๋ยวคนก็สิท้วงอีก ป๊าคืออ้วนคักแท้ บัดจ่อยก็คือจ่อยคักแท้
เอ้า ก็อยู่เมืองหลวงก็สิอ้วนตั่วเนาะ
อยู่เมืองนาก็อ้วนได้คือกัน
เข้าไปอยู่เมืองมันต้องอุดมสมบูรณ์ตั่วเนาะ
เป็นตาอยากหัวเนาะ สบงสีหนึ่ง อังสาสีหนึ่ง จีวรสีหนึ่ง
ฟ้าวแหน่มันสามทุ่มแล้วครูบาอาจารย์สิท่า
ถ่ายอิหยังบ่แม่นกระเป๋ารถเมล์
เฮ็ดอิหยังยั่วระยาดช้าอยู่
แหน่ ปานนั้นว่าช้าช้าได้พระสองเล่มแม่นเนาะ
อันใดควรช้าก็ช้าตั่ว อันใดควรเร็วก็เร็วตั่วเนาะ
เอ้า จั่งซั้นก็คือบ่ว่าเร็วเร็วได้พระสองเล่มค่ะ
เวลาใดช้าเวลาใดเร็วก็ต้องเบิ่งตั่วเนาะ จั่งซี้ก็ขึ้นรถไฟก็ย่างจงกรมไปติ
ฮ้วยบ่ว่าแหล้วเนาะบ่ว่าแต่ย่างจงกรมล่ะเหาะเหินเดินอากาศพู้นล่ะเนาะ
สิคาแต่ว่าช้าช้าได้พร้าเล็บงาม ตกรถเท่านั้นแหล้ว
เอ้ยบ่ว่า
รถไฟบ่ได้ท่าเจ้าเดะ
เจ้าก็ไปเจ้าก็ไปแต่มื้อวานซั้นตั่วเนาะ <laughs> คันสิฟ้าวมาปานนั้นเป็นหยังเจ้าคือบ่มาแต่มื้อวาน <laughs> บัดช้าก็ว่ายืดยาด บัดช้าก็ว่ายืดยาด บัดเร็วก็ว่าเร็วโพด มาหยังแท้เร็วโพด
เอ้า งามแล้วล่ะ
อย่าฟ้าวดึงแขนข้อย ข้อยสิว่าพระนักเลง